Hello everyone, right now you are here with วี เจ Fujihara Yamato and วี เจ
อากิฮาระ ยามาโตะ
วันนี้นะคะเรามีเมนูเด็ดสำหรับเมนูเส้นนะพี่อากิ มีอะไรมั่ง
มีอะไรเอ่ยมี
จะมีมาม่าต้มยำ
อืม
มาม่าหมูสับต้มยำ มาม่าต้มยำน้ำกุ้ง เอ้ย ต้มยำกุ้งน้ำข้นแล้วก็ไวไวคลิกนะ
ไปไวควิก
รสต้มโคล้งนะคะ รวมไปถึงตัวนี้ขาดไม่ได้เลย
ปลากระป๋องตราสามแม่ครัว
ใช่แม่ครัวนะคะ แล้วเราจะทำเป็นบะหมี่เมนูเส้นกันสำหรับมื้อเย็นนะคะ แล้วก็จะใส่ไข่ด้วย
อืม
นะอันนี้ขอบคุณหลายพ่อแม่พี่น้องส่งมาให้ฟูจินี่นะ ซื้อมะเขือแถมอันนี้รู้จักบ่อีหยัง
เมี่ยง
ดอกบักลิ้นฟ้า
แม่นบ่
แมน อันนี้ดอกบักลิ้นฟ้า ตัวนี้มันจะช่วยแก้เบาหวานความดันด้วยนะ เพื่อนรู้ปะสำหรับดอกบักลิ้นฟ้านะ นี่อย่างนี้นะคะ ที่ประเทศลาวมีเยอะมากนะคะ ส่วนมากเขาจะไปทำเมนูพิเศษกันนะ ที่สปปลาวพี่อากิเคยเห็นปะ
อืมฮึ
อ่า แล้วเราก็จะใส่นี่นะ เต้าหู้นะคะ ขึ้นช่าย ต้นหอมผักชี กระเทียมถั่วพริกนะคะ นี่สำคัญขาดไม่ได้ พี่อากิเพิ่งไปเก็บมาจากสวน สวนของเรานะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ช่วยลดเบาหวานความดันใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรรู้ปะ
ไอ้เอ่ย
มะเขือพวง พร้อมหรือยัง
พอยาว
พร้อมแล้วมาเลยหมุนกล้องมาด้วย ตากล้องนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่ทุกอย่างรวมกัน เราใส่ผักใส่ทุกอย่างรวมกันหมดแล้วนะ เออ คราวนี้ต่อไปเราก็จะใส่ ที่ขาดไม่ได้ ที่จะต้องใส่นะคะ
อะไรเอ่ย
นี่เลย ไข่ <laughs> ใส่ไข่ลงไปนะคะ เปลือกไข่เราไว้ทำปุ๋ยนะ เราบีบให้ละเอียดนะ บีบให้ละเอียดแบบนี้ แล้วใส่น้ำ แล้วเอาไปรดต้นไม้ ต้นไม้จะโตนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ตัวนี้เลย ปลากระป๋องตราสามแม่ครัวนะคะ ใส่ลงไปหมดเลย ยัมมี่ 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 ไม่ออก ไม่ออก น้องไม่ยอมออกนะคะ ส่วนน้ำตัวนี้นะ ฟูจิก็จะเอาไปใส่น้ำกระป๋องนะ ใส่น้ำแล้วก็ไปทำปุ๋ยนะคะ รดต้นไม้ ดีมากๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ตามด้วยเส้นเลย มาม่ารสต้มยำนะคะ มีธาตุเหล็ก แล้วก็มีวิตามิน มีวิตามินด้วยนะ ธาตุเหล็ก วิตามินเอนะคะ ไวไวควิกรสต้มยำ รสต้มโคล้งขออภัย มาม่ารสต้มยำกุ้ง จวนละ จวนละ จวนแล้ว เดี๋ยวได้หม่ำแล้ว เดี๋ยวได้หม่ำแล้ว จวนละ มาเลย มา